สวัสดีครับ ลายสาระนะครับ สาระน้อยๆโมเยอะๆนะฮะก็ <coughs> เล็บดำหน่อยนะฮะพอเล็บเล็บชาวไร่ชาวนาก็อย่างนี้แหละฮะนะครับทำไร่ทำนานะครับ ไม่ใช่เล็บเซียนพระนะ ไม่ใช่มือเซียนพระ <laughs> แต่มือเรียกมือชาวนานะฮะคนบ้านๆแต่ว่าชอบสะสม ชอบไม่ใช่ชอบสะสมหรอกชอบศึกษานะครับชอบศึกษาแล้วก็สะสม วัตถุมงคลประเภทต่างๆนะครับ วัตถุมงคลประเภทต่างๆ ไม่ได้จำกัดนะครับ ไม่ได้จำกัดว่าอะไรยังไงนะแล้วก็ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่สายตรงนะครับ ไม่ใช่สายตรงอะไรสักอย่าง เป็นแค่คนบ้านๆเก็บพระมาเฉยๆนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ เดี๋ยวหาว่าผมเป็นทรงเป็นเซียนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ดูก็รู้นะฮะ เอาพระปลอมมาก็มี <laughs> เนาะเออ ซื้อพระมันต้องโดนอยู่แล้วแหละ พระปลอม โดนทุกอาทิตย์แหละนะฮะ เพราะว่าผมคือพระหน้ากว้างเขาเรียกว่าการเก็บพระหน้ากว้างหรือหน้าลายมันเจออยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาอะไรลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับ มันเยอะนะฮะ จะไปอะไรเงี้ยต้องโดนทุกอาทิตย์อยู่แล้ว เพราะว่าซื้อมาโดยที่ไม่รู้ไง ซื้อมาโดยคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เออมันน่าจะแท้ มันน่าจะนั้นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่คือไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะ แล้วก็เช่ามาตามภาษีภาษาเรานั่นแหละนะครับผมอ่ะนะครับ รูปหล่อเสือนะครับ แบบนี้นะฮะแบบนี้เขารูปเรียกว่ารูปหล่อเสือนะครับ นี่เสือนะไม่ใช่แมว หน้าตาออกหน้าเกรงขามอย่างเงี้ย นี่ หน้าตาออกหน้าเกรงขามอย่างเงี้ย เสือนะครับ แต่ถ้าหน้าตาออกแบ๊วแบ๊วนะฮะ แต่ถ้าหน้าตาออกแบ๊วแบ๊วจิ้มลิ้มอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าแมวนะฮะ <laughs> อันนี้แมวนะไม่ใช่เสือนะ อันนี้แมวนะฮะแมว อันนี้เสือต่างกันอยู่นะเสือกับแมวเนี่ย เห็นไหมอ่า เสือจะหน้าเขาเรียกหน้าป้านๆอ่า เสือจะหน้าป้านๆหน้าใหญ่ๆ ดูเป็นมหาอำนาจนะครับ ส่วนแมวน่าจะเป็นแหลมๆ จิ้มลิ้ม จุบุจุบุยเมตตามหานิยมนะฮะอ่ะเสือ เสือตัวนี้เขามีชื่อด้วยนะนะนี่เห็นไหมมีชื่อด้วยนะครับนี่ เสือ เสือกุยเนี่ยเห็นไหมเสือกุยอ่าเขียนว่าเสือกุยด้วยนะครับ ด้านหลังวัดดวงมา <laughs> เขียนว่าวัดดวงมาหรือเปล่านะครับ อันไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาเขียนเขาเขียนว่าวัดวังยาวนะครับ ไม่ใช่เสือกุยวัดดวงมาไม่ใช่นะนะครับ เสือกุยวัดวังยาวนะครับ แล้วก็ โค้ดที่ขาเนี่ยเขียนว่าทบนะครับทบไม่ใช่ว่าแปลว่าทหารบกสร้างนะ นะครับไม่ใช่ว่าทหารบกสร้างนะครับทบแล้วก็ไม่ใช่ของหลวงพ่อทบนะทบแปลว่าทบอ่านว่าหลวงหลวงพ่อทบไม่ใช่นะฮะที่แรกผมก็นึกว่าเป็นของหลวงพ่อทบเหมือนกัน พอเอากลับมาถึงบ้านมาค้นข้อมูลก็ไม่ใช่นะเป็นของหลวงพ่อทองเบิ้มนะครับอ่าอินทโชโตหลวงพ่อทองเบิ้ม นะฮะอำเภอกุยบุรีอ่ากุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับประจวบคีรีขันธ์สายทางภาคตะวันตก นะครับ เกจิชื่อดังทางสายภาคตะวันตกนะครับนี่เป็นเสืออันนี้เป็นเสือรุ่นสองนะครับรุ่นแรกตัวจะใหญ่กว่านี้ นะรุ่นแรกตัวจะใหญ่กว่านี้อันนี้เป็นรุ่นสองรุ่นสองตัวจะเล็กแล้วก็ต่อโค้ดด้านล่างต่อโค้ดด้านล่างเนี่ยเห็นไหม เขาต่อโค้ดด้านล่างนะรุ่นแรกไม่ได้ต่อโค้ดตามที่ผมไปดูนะหรือยังไงผมผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะฮะแต่ผมไปดูมาผมว่าด้านล่างรุ่นแรกมันไม่ได้ต่อโค้ดอันนี้รุ่นสองจะต่อโค้ดไว้ อย่างนี้นะฮะ <coughs> ประวัติก็นั่นแหละนะฮะอ่าเขาเรียกอะไรนะกุยบุรีใช่ไหมประจวบคีรีขันธ์ก็บอกมีเกจิดังๆหลายท่านเหมือนกันแต่เขาเขียนไว้อะสามองค์ที่ว่าเด็ดๆนะฮะแต่ว่าที่ก็ต้องมีเยอะกว่านั้นแหละผมว่านะแต่ว่าที่เขาเรียกว่าที่แบบว่าสามองค์ที่แบบว่า เข้มขลังที่เขาเขียนไว้นะที่ว่าเด็ดที่ที่ตาเขาเขาเขียนไว้เป็นข้อมูลเลยนะครับในประวัติเนี่ยเขาว่าหนึ่งก็คือหลวงพ่อยึดวัดหนองจอกสองหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง นะครับแล้วก็สามหลวงพ่อทองเบิ้มนะวัดวังยาวเขาบอกสามองค์เนี่ยคือว่าเขาถือว่าสุดในประจวบคีรีขันธ์ว่าอย่างนั้นนะตามข้อมูลแต่ก็ต้องมีองค์อื่นอยู่แล้วแหละแต่ว่าเขาอาจจะ ไม่ได้เขียนไว้หรือยังไงนะครับแต่เขาเขียนไว้เป็นสามองค์นี้นะครับที่ว่า ได้รับความนิยมนะครับหลวงพ่อยึดวัดหนองจอกหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังแล้วก็ หลวงพ่อทองเบิ้มวัดวังยาว หลวงพ่อทองเบิ้มเขาก็บอกว่าเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก นะครับหลวงพ่อทองเบิ้มเนี่ยหรือหลวงปู่ทองเบิ้มเนี่ยนะฮะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักแล้วก็เป็นศิษย์หลวงพ่ออะไรอีกนี่แหละ จำไม่ได้ นะครับ อืมน่าจะเป็นหลวงพ่อ ทองสุขวัดตโนดหลวงไหมเพชรบุรีอ่ะเขาก็เขียนไว้อย่างนั้นเหมือนกันนะแต่ที่หลักเขาเขียนว่าเป็นหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนั่นแหละนะครับก็ศึกษาพุทธคมมาทางด้านนั้นนะครับผมแล้วก็วัตถุมงคลท่าน ก็สร้างอยู่หลายรุ่นทั้งเหรียญทั้งผงมีอะไรบ้างผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมไม่ได้ ใช่สายตรงนะครับก็คงจะไม่ได้มีวัตถุมงคลท่านมามาอะไรละเอียดลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะรู้แต่ว่าได้แต่เสือมาอันนี้เป็นเสือกุยรุ่นสอง จะสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมท่านละสังขารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับแสดงว่าทันท่านอยู่ทันท่านอยู่หนึ่งปีก่อนที่ท่านจะละสังขารเพราะท่านท่านละปี ปีสี่สองอันนี้จัดสร้างปีสี่หนึ่งนะครับเขาเขียนไว้ในกล่องเนี่ยไปดูในข้อมูลเนี่ยเขาเขียนไว้เป็นเสือเป็นเสือมหาอำนาจนะ เสือมหาอำนาจ นะครับผมเขียนไว้ที่กล่องเลยดังนั้นเนี่ยนะฮะพุทธคุณก็ไม่ต้อง ไปแจกแจงไปทางอื่นเลยเสือเนี่ยก็คือมหาอำนาจแบบล้วนล้นเลยแหละนะครับพุทธคุณก็ออกไปทางมหาอุดมหาอำนาจนั่นแหละออกไปทางคุ้มครองบูบูหน่อย พกเสือก็ต้องบูหน่อย นะฮะเสือไม่ได้ผมคิดว่านะความคิดผมไม่ได้ไม่ได้จับพลังนะผมไม่ได้จับพลังพระนะ คิดว่านะความคิดว่าเสือเนี่ยก็ต้องออกไปทางมหาอำนาจออกไปทางบูบูนั่นแหละเหมาะสำหรับคนที่ สายบูนะฮะบู ตำรวจทหารเอออบตนายกอบต โฟร์แมน อ่า กำนันผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ประเภทผู้นำคนอ่ะประเภทแบบไม่ต้องขอใครกินอ่ะ นะเพราะว่าชาติเสือเนี่ยนะฮะชาติเสือไม่ขอเนื้อใครกินอยู่แล้วนะครับตบะของเสือเนี่ย นะครับตบะของเสือเนี่ย มีอำนาจมากนะครับมีพลังมีพลังอำนาจมากนะครับมีเขาเรียกออกไปทางมหาอำนาจมากนะครับคนที่จะพกเสือก็คงน่าจะเป็น คนที่มีตำแหน่งระดับใหญ่หรือมีความเป็นผู้นำนั่นแหละพกเสือนะพกเสือพกครุฑ <coughs> อีกแบบหนึ่งก็คือครุฑ แต่ครุฑจะเป็นของร้อนอ่ะครุฑมันเป็นของสูงนะครับเหมือนตาแผ่นดินก็ต้องมีตาครุฑใช่ไหมตาพระเจ้า อ่า เขาเรียกพระพระบรมสานุวงศ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งองค์พระกษัตริย์อะไรก็ต้องมีครุฑใช่ไหมฮะมีธงครุฑมือเป็นสัญลักษณ์ไงเวลาพระมหากษัตริย์ไปประทับที่ไหนเขาก็จะชักธงครุฑขึ้นก็หมายถึงว่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่าอ่าพระมหากษัตริย์ทรงประทับอยู่ที่นั่นอะไรประมาณนั้นอ่ะนะฮะมันก็ คือคนธรรมดาถ้าเสือกับครุฑก็พกเสือดีกว่ามั้งเนาะ พกครุฑนี่ครุฑครุฑเป็นของสูงนะครับสำหรับผมเนี่ยครุฑเนี่ยเป็นของสูงนะครับไม่ได้เหมาะกับคนเราธรรมดาแต่ว่าก็จะพกก็ได้หรอกเนาะ นะครับผมก็ไม่ได้ต้องไปชี้นำอะไรขนาดนั้นนะครับเอาตามความรู้สึกผมหรือความคิดที่ผมคิดนี่แหละ <laughs> ระหว่างเสือกับครุฑเนาะก็เอาไปทางมหาอำนาจนะครับแต่ครุฑเป็นของร้อนนะครับครุฑเป็นของร้อนเป็น โอ้ก็แบบมีอำนาจทำลายล้างแบบสุดเหมือนกันแหละครุฑเนี่ย แต่แต่ว่าหาคนที่หาพระเกจิที่เสกครุฑ ได้เด็ดขาดปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะยากหน่อย นะครับผมก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องเรื่องครุฑ อ่าอะไรเยอะนะครับรู้แต่ว่า ถ้าเป็นมหาอำนาจสุดๆเนี่ยก็คงจะเป็นครุฑ ครุฑกับเสือมีครุฑเสือแล้วก็สิงห์แล้วก็คชสี เอ่อคชสีหรือช้างผสมผสมผสมสิงโตนี่แหละไอ้พวกประเภทอย่างเงี้ยนะฮะจะออกไปทางมหาอำนาจซะเยอะ นะครับ <coughs> ก็ เลือกใช้เอานะครับส่วนผมถ้าให้เลือกก็ อืมไม่ได้เลือก <laughs> ถ้าให้เลือกจริงๆก็เลือก เลือกเสือนี่แหละนะนะครับ ก็พุทธคุณก็ออกไปทางมหาอุดมหาอำนาจนะครับก็ใครที่ชื่นชอบทางด้านบูบูหน่อยนะครับครบเครื่องอ่ะนะครับเหนียวนะฮะ แล้วก็ ตบะของเสือก็มีอำนาจด้วยนะครับขนาดว่า คนที่เขาเรียกอะไรนะพกแบบว่าชิ้นส่วนของเสือไม่ว่าจะเป็นหน้าผากเสือหนังเสืออะไรเกี่ยวกับเสือเกี่ยวกับที่เป็นชิ้นส่วนจริงๆที่มาเรียกแม้กระทั่งยังไม่ได้ปลุกเสกนะ แม้กระทั่งยังไม่ได้ปลุกเสกนะพกติดตัวเงี้ยเดินไปผ่านเข้าซอยอะไรหมาไม่เห่านะเขาบอกหมาไม่เห่าหมาเห็นหมาแบบเนี่ยหมาเลยหลบเลย สาบของเสือหรือตบะของเสืออะไรอย่างเงี้ย หมาไม่เห่าหมาหลบเลย นะฮะว่าเพราะว่าเสือนี่มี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 อำนาจมากนะครับเข้าไปในป่าเวลาเข้าไปในป่าไปพักแรมในป่าอย่างเงี้ยได้ยินเสียงเสือคำรามอย่างเงี้ย ได้ยินเสียงเสือคำรามในป่าอย่างเงี้ยโอ้เขาบอกว่าขนลุกเลยนะ ขนลุกเพราะว่าเสียงของเสือเนี่ยมีเขาเรียกมีพลังมากทรงพลังมากเขาว่ากันอย่างนั้นนะในส่วนตัวผมก็ไม่เคยได้ยินหรอกผมไม่เคยเข้าป่าแต่ฟังเขาเล่ามาก็มาเล่าให้ฟังอีกทีเวลาเราไปพักแรมไม่ใช่พักแรม ไปเดินป่า นะฮะเข้าไปเดินป่าไปกางเต็นท์หรือไปสำรวจป่าอะไรอย่างเงี้ยไปพักในป่าที่แบบมันมันมีแบบได้ยินเสียงเสืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเสือมันคำราม นะฮะจะทรงพลังมากอะไรประมาณนั้นแล้วก็ออกไปทางนั้นแหละมหาอำนาจแหละเหมาะสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าคน คนที่ไม่ใช่แบบว่าต้องแบบให้คนเขาเมตตาเท่าไหร่อ่ะให้คนเขายำเกรงอ่ะเจอหน้าปุ๊บยำเกรงเลยนะครับไม่ได้ว่าเจอหน้าปุ๊บอ่า เกิดความหลงไหลเมตตาอันนี้คงไม่ใช่แนวนั้นนะออกไปทางแบบคนยำเกรง นะครับผมไม่ได้เหมาะกับการค้าการขายนะผมว่าเนี่ยหรือใครคิดว่าเหมาะกับการค้าการขายก็นานาจิตตังนะส่วนตัวผมผมคิดว่าไม่น่าจะออกแนวนั้นหรอกออกแนวบูบูนี่แหละนะครับผม จะสร้างปีสี่หนึ่งนะครับรุ่นแรกก็ตัวใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าไม่ได้ต่อโค้ดนะฮะอันนี้รุ่นสองนะครับส่วนประสบการณ์นี่ ประสบการณ์เนี่ยเขาบอก อืมเขาเขียนไว้หลายเรื่องอยู่นะที่เรื่องที่เป็นเด่นๆก็คือมีการฉุดผู้หญิงเข้าไปขังในบ้าน แล้วก็ไปตามเพื่อนมาจะมา จะมาลุมสลัมบาฮานี่แหละนะฮะจะมาลุมสลัมบาฮา ก็พาเพื่อนมาพอมาถึงแล้วเปิด พอเปิดเข้าไปในห้องห้องที่จับผู้หญิงขังไว้กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นได้กลายเป็นเสือนะเห็นเป็นรูปเสือเห็นเป็นตัวเสือแล้วก็ ตกใจพากันวิ่งหนีว่าผู้หญิงที่จับมากลายเป็นเสือได้ยังไงอันนี้ก็ประสบการณ์ที่เขาเขียนไว้ให้อ่านกันนะครับแล้วก็หลายเรื่องราวนะครับไปดักจี้ดักจี้ถีบมอเตอร์ไซค์เขาล้มพอจะเข้าไปชิงทรัพย์ก็เห็นกลายเป็นเสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ออกไปแนว อ่าประสบการณ์แนวแนวนั้นอยู่นะครับแนวคล้ายๆเสือสมิงเนาะกลายเป็นเสือนี่หรือยังไง คล้ายๆเสือสมิงหรือเปล่า นะฮะแต่ก็นั่นแหละนะประสบการณ์ประมาณนั้นเล่าขานกันมานะครับทำให้วัตถุมงคลประเภทนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรในพื้นที่ไม่ต้องพูดถึงแหละในพื้นที่เนี่ยนิยมแน่อ่านิยมแน่ชัวร์นะครับแต่ว่านอกพื้นที่ก็ ก็มีบ้างนะครับรุ่นแรกเขาบอกจะสร้างประมาณ สองพัน สองพัน ตัวแต่รุ่นสองไม่รู้ว่า ไม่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 รู้ว่า ไม่รู้ว่าสร้างเท่าไหร่ผมไม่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 เห็นมีในประวัตินะหรือผมหาค้นไม่เจอหรือเปล่าไม่ทราบนะครับส่วนการสร้างเสือเสกเสือก็ ดังๆก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับหลวงพ่อปานอันดับหนึ่ง number one หลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับเออ number one เนาะนะครับส่วน number two ก็ไม่รู้ที่ไหนก็มีเสกกันอยู่หลายสำนักเหมือนกันนะ ถ้ารุ่นเก่าๆเสือหลวงพ่อวง เสือหลวงพ่อวงเสือหลวงพ่อปานนะฮะเสือหลวงพ่อนกวัดสังกะสีไหม วัดสังกะสีอ่ะถ้าจำไม่ผิดเขี้ยวเสือ เสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เสือ ใหม่ๆก็หลวงพ่อไฉนเสือหัวขาดใช่ไหมแล้วก็เสือหลายๆเสือนะที่เสกเสือเนี่ย นะก็ลองไปศึกษาดูว่าชอบเสือเสือเกจิไหนนะครับเสือหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนเสือหลวงพ่อเดิม เสือ <coughs> โนเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะครับ ก็ลองไป ศึกษาดูว่าชอบ เกจิไหนนะครับอันนี้ก็ เป็น <coughs> เสือที่ เสือที่เขาเรียกอะไรราคาย่อมเยานะครับแล้วก็มีประสบการณ์ที่เล่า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 ในเรียกใน ในบทความที่เขาลงไว้ในเว็บอะนะมีประสบการณ์เล่าอยู่นะครับก็ถือว่ามีประสบการณ์เหมือนกันนะครับส่วนราคานี่ หลักร้อยนะครับอืมหลักร้อยนะครับหน้าหน้าแผงหรือหน้าเว็บก็อยู่ประมาณหลักร้อยแหละร้อยกลางๆห้าร้อยบวกลบ นะครับตามแผงก็น่าจะเป็นหนึ่งร้อยบวกลบละมั้งถ้าตามจอมยุทธโต๊ะแดงนะมันน่าจะไม่เกินสามร้อยถ้าจอมยุทธโต๊ะแดงนะน่าจะไม่เกินสามร้อยถ้าในกองเนี่ยน่าไม่น่าจะไม่เกินสามสิบบาท <laughs> อยู่ในกองน่าจะไม่เกินห้าสิบบาทนะครับผมก็เช่ามาในกองนั่นแหละเขี่ยมาในกอง ราคาไม่กี่ตังค์หรอกนะครับที่ที่เช่าเนี่ยนะเพราะส่วนตัวผมไม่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 ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เช่าเสือเท่าไหร่นะครับก็เช่ามาอยู่แต่ว่าที่เช่ามาเพราะว่ามามาให้เพื่อนผมเหลือเพื่อนผมเขาเกิด เกิดวันอังคารปีขานเดือนเก้า นะเขาเกิดเขาเกิดปีขานเขาว่าเขาเกิดปีขานเขาชอบเสือผมก็เลยชอบแบบถ้าเจอดีๆสวยๆก็จะมักจะ เช่าแล้วก็ติดมือมาด้วยแค่นั้นเองเนี่ยถ้าเพื่อนผมเห็นก็น่าจะเอาไปอีกตัวนั่นแหละนะครับผม ก็เลยเช่ามาปกติผมจะชอบออกเป็นแนวแนวเมตตามหานิยมซะมากกว่าหวานๆเออผมเลยชอบสายหวานไม่ค่อยชอบสายบูเท่าไหร่ นะครับอืมแต่เจอก็ถ้าเจอดีก็จะเก็บมาด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนผมเขาเขาก็ชอบเสือชอบเก็บเสือผมก็เลยมาเผื่อเพื่อนผมนั่นแหละแต่ว่าเอานำมา เรียกนำมาทำคลิปก่อนให้ผู้ชมได้รับชมรับฟังก่อนนะครับว่าเผื่อชอบเนาะ ประเภทนี้นะเข้าป่า <coughs> เข้าป่าเข้าดงเข้าดอย นะครับเดินทางไปหลายๆที่อย่างเงี้ยนะครับก็ก็พกได้ถ้าเราไม่ชอบแขวนพระบางทีเราแขวนพระเครื่องเนี่ย มันมีข้อจำกัดเรื่องศีลนะครับพระก็ต้องมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อการเสกพระเนี่ยมันไม่เหมือนเสกเครื่องราง นะครับการเสกพระไม่เหมือนเสกเครื่องรางนะครับเสกพระบางทีจะแขวนพระไปนู่นไปนี่มันก็มีข้อจำกัดเรื่องศีลแต่ว่าเป็นพวกเครื่องรางพวกตะกรุดเสือแย้ <laughs> ตะกรุดไม่ใช่เสือแพะ ม้าหรืออะไรที่เป็นแบบเครื่องรางอ่ะมันก็สามารถไปกับเราได้หลายๆที่นะไปหลายๆที่หรือไปก็ได้เกือบทุกที่นะครับโดยเฉพาะ เข้าป่าเข้าดงเนี่ยนะฮะก็ต้องมีมีพกแบบประเภทอย่างนี้ไปด้วยนะครับตบะของเสือก็จะทำให้พวกสัตว์ต่างๆยำเกรงเราเหมือนกันนะครับหรือภูตผีปีศาจก็รู้สึกว่ายำเกรง เครื่องรางประเภทนี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็ในแนวนั้นเนาะในการอาราธนาติดตัวนะครับผมไม่ค่อยได้ ไม่ไม่ค่อยได้พกอ่ะ ก็เลยไม่ทราบว่าที่จริงแล้วพก เราจะพกยังไง หรือ อะไรยังไงอ่ะเพราะผมไม่ค่อยพกเครื่องรางนะผมแขวนแต่พระ <laughs> ผมแขวนแต่พระไม่ค่อยได้พกเครื่องรางเท่าไหร่เพราะมันเยอะเพราะพระก็เยอะแล้วนะครับเครื่องรางก็ไม่ค่อยได้พกนะครับใครพกแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยนะครับผมนะครับส่วนผมก็ ไม่ค่อยได้พกแต่ก็ชอบเจอแล้วก็เก็บอยู่เรื่อยแหละประเภทเสือสิงกระทิงแรดอะไรต่างๆที่เป็นเครื่องรางที่นั้นหน่อยเนี่ยอย่างแมวเงี้ย อย่างแมวเนี่ยมีที่ไหนอ่ะ <laughs> อย่างแมวก็เอามาอย่างนี้ไงนี่แมวบ้าง เสือบ้างอะไรบ้างที่เป็นเครื่องรางนะฮะที่ดูแล้วไม่ได้ไม่ได้ออกนอกออกนอกลู่นอกทางนอกตำรามากก็ ก็เก็บนะครับอะไรที่มันดูแล้วมันมันมันตังหงิดตังหงิดมันเหมือนจะออกนอกลู่นอกทางออกนอกความ น่าจะเป็นหรือความเป็นไปในในศาสตร์ในศาสตราวิชาที่ บรรพบุรุษสร้างมาเนี่ยหรือพาสืบสานมาเนี่ยอะไรที่มันออกนอกออกนอกลู่นอกนั้นหน่อยก็น่าผมก็จะไม่ค่อยได้ได้ได้สนใจหรือได้อะไรเท่าไหร่แต่ถ้านั้นอยู่ในแนวที่ มีการสืบทอดมาตามตามรอยจารีตตามรอยความเป็นไปเป็นมาเนี่ยผมก็จะเก็บอยู่นะครับผมสำหรับวัตถุมงคลเนาะนะครับอ้าว เสือ นะครับเขามีชื่อรุ่นว่าเสือกุยนะครับเสือกุยมหาอำนาจนะครับหลวงพ่อทองเบิ้มวัดวังยาว นะครับแห่งวัดวังยาวประจวบคีรีขันธ์หนึ่งในหนึ่งในสามของพระเกจิที่ค่อนข้างที่จะ อ่ามีชื่อเสียงแล้วก็วัตถุมงคลมีประสบการณ์นะครับก็ลองไปตัดสินใจดู นะครับว่าชอบยังไงอะไรยังไงเนาะนะครับเกี่ยวกับประเภทเสือนะครับผมก็ ลองไปศึกษาข้อมูลอีกทีอันนี้ก็คือเป็นคลิปที่เป็นจิ๊กซอว์เป็นจิ๊กซอว์ข้อมูลพอให้ ประสิทธิ์ <laughs> ประกบประกอบปฏิดประต่อกันไปนะครับให้พอเล็กๆน้อยๆนะครับพอเป็นข้อมูลปฏิดประต่อกันไปเป็นจิ๊กซอว์นั่นแหละประสานเข้าไปอีกจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเนาะผมคือข้อมูลพระของผมส่วนมากก็นั่นแหละก็ถือว่าเป็นจิ๊กซอว์แล้วกันมาช่วย ปฏิดประต่อข้อมูลสำหรับใครที่ชอบศึกษาทางด้านวัตถุมงคลเนาะนะครับอ้าวโอเคนะครับผมก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เสือ เสือกุย นี่วัดวังยาว